สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมทอมมี่ชัยพงษ์แลนด์นะครับผมผมก็จะมี ที่ดินสวยๆจากโครงการชัยพงษ์แลนด์นะครับผมที่ดินเงินผ่อนนะครับ มานำเสนอพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโพนทองของเฮานะครับ ถนนที่มองเห็นอยู่นี่ก็คือจะเป็นถนนเส้นโพนทองบัวขาวนะครับผม มุ่งหน้าขึ้นไปก็จะไปตัวอำเภอโพนทองนะครับ ไป จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม แล้วก็ถ้ามุ่งหน้าขึ้นไปนี่ก็จะไปตัว ไปบัวขาวนะครับผมไป จังหวัดมุกดาหารนะครับ หรือจะไปจังหวัดสกลนครนะครับผม ก็จะมุ่งหน้าขึ้นไปทางนี้นะครับ ที่ดินของทางโครงการชัยพงษ์แลนด์นะครับ จะอยู่ตรงข้ามกันกับ ทางเขาหมู่บ้านหนองแสงทุ่งนะครับผมตรงข้ามกันกับ รีสอร์ทนะครับ นักบินรีสอร์ทนะครับผม ที่ดินแปลงนี้จะห่างถนนเส้น โพนทองบัวขาวเข้าไปในซอยประมาณร้อยเมตรนะครับ ก็คือจะเป็นซอยนี้นะครับผมซอยตรงข้ามกันเลยนะครับกับ ทางเข้าหมู่บ้านหนองแสงทุ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปชมเยี่ยมชมโครงการกันเลยนะครับผม ตอนนี้ถนนกำลังจะพัฒนาให้นะครับผมก็คือถนนก็จะเป็น แบบนี้ก่อนนะครับผม ทางโครงการก็จะเอาหินคุกมาลงให้นะครับแล้วก็ปรับเป็นถนนใหม่ให้นะครับผม ไปเยี่ยมชมโครงการกันเลยนะครับผม บริเวณรอบข้างนี่ก็ยังจะเป็นทุ่งนาอยู่นะครับผม ยังยังเป็นสวนอ้อยอยู่นะครับ พ่อแม่พี่น้องสนใจอยากซื้อที่ไว้เก็บนะครับ หรือซื้อที่ไว้ปลูกบ้านก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ เยี่ยมชมทางโครงการเราได้เลยนะครับผม ที่แปลงนี้นะครับจะแบ่งเป็นล็อกละงานนะครับ มีทั้งหมดอยู่สามสิบสองล็อกนะครับผม ขายอยู่ตารางวาละ สามพันห้าร้อย นะครับ ก็คืองานละ สามแสนห้าหมื่น นะครับ แต่ทางโครงการ เป็นทางทางโครงการนี้ก็จะเป็นขายเป็นเงินผ่อนนะครับผ่อนระยะ สามปีนะครับผม เริ่มต้นผ่อนที่เดือนละ สามพัน บาทขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ทางโครงการของเราก็ กำลังจะทำถนนนะครับเป็นถนนสาธารณะนะครับเป็นถนน ในโครงการนะครับผม ถนนในโครงการนี้ก็จะกว้างแปดเมตรนะครับ เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับผม ที่มองเห็นรถกำลังทำถนนอยู่นะครับผม ท่านใดสนใจอยากจะหาถือที่ไปเก็บนะครับ หรือซื้อที่ไปปลูกบ้านนะครับผมราคานี้ก็ แวะเข้ามาเยี่ยมชมเลยนะครับผม ราคานี้ก็ถือว่าบ่แพงนะครับผมเพราะว่าเป็น ระยะเงินผ่อนนะครับผม ถนนในโครงการก็เป็นถนนกว้างแปดเมตรนะครับเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับผม ลูกค้าท่านใดมาจอง ถ้าจองก็ สองพัน บาทนะครับผมทำสัญญาก็ ซื้อขายก็หมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วก็วางเงินผ่อนมาครบเวลาครบ สามปีนะครับก็นัดโอนกรรมสิทธิ์ได้ที่ สำนักงานที่ดินได้เลยนะครับผม ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนะครับ ออกโฉนดให้นะครับผมเป็นโฉนดแล้วนะครับผม บรรยากาศโดยรอบนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง สอง สองผมทอมมี่นะครับผม อยากจะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการโทรมาหาก่อนก็ได้นะครับผมจะได้พาเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ หรือจะเข้ามา หาอยู่ในสำนักงาน สำนักงานของเฮานะครับผมสำนักงานก็จะอยู่ข้าง สบายดีรีสอร์ทนะครับผม สำนักงานขายนะครับผม บรรยากาศโดยรอบนี้ ดีเลยนะครับผม มื้อนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าถนนทำเสร็จเมื่อใดผมก็จะมารีวิวให้ พ่อแม่พี่น้อง ให้ชมกันอีกที่นึงนะครับผม มื้อนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม